แต่ต้นสักได้หลอบพื้นที่นะเนาะต้นจะใหญ่จะใหญ่เหรอ
ว่าหลานมาถามซื้อแล้ว เป็นอบตอยู่หาว
ถามซื้อกับต้นสัก
เขาถามซื้อ
ซื้อติดดินนี่
เออซื้อก็กะก็ซัก
อ๋อแล้วมาขาย
ไหล
เรามาดูที่ดินนะครับที่เวียงเชียงรุ้งนะครับ3 ไร่นะครับ ขายอยู่ที่ 2,500,000 บาทนะครับ ตอนนี้อยู่ตัวเมืองอำเภอเวียงเชียงรุ้งแล้วนะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายไปที่ไหนนี่
โดยหลวง
ไปดอยหลวงนะครับ บนถนนทางหลวงชนบทนะครับดอยหลวงอีกประมาณ17 กิโลเมตรนะครับ เพื่อเราไปดูที่บ้านกันนะครับ ประมาณ14 กิโลเมตรนะครับถ้าไปตรงนี้นะปงน้อยดอยหลวงนะครับ ตอนนี้เราอยู่เวียงเชียงรุ้งอยู่นะครับ บ้านหลังนี้3 ไร่นะ2,500,000 บาทมีบ้านแล้วมีสวนด้วยนะ ห่างจากตัวเมือง เชียงรายประมาณ30 กิโลเมตรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะ
รอ งานอยู่ อ่า
อยู่ไส้หรือขวาให้เข้าซอยมันก็
เข้าใส่มือ
<coughs> เป็นไกลก็
งาน
นั่นได้ขอดูหมู่บ้านอย่างนี้
บ้านอย่างว่าผม ต้องหมาวันน่ะ
ตำบลดงหาวันอำเภอเวียงเชียงรุ้งนะหมู่บ้านชื่อหมู่บ้านอะไรเนี่ย ไฟไม่มีบอก ใหม่มหาวัน เรียกไปไกล
เข้าไปครับประมาณห่างถนนเส้นนี้ก็ประมาณ3 เมตรหรือสัก40 เมตรนี่ค่ะ40 เมตร50 เมตรนะ
<coughs> แม่น้ำอย่างนี้
สวยงาม
ยางอะ
สวยงาม
เลี้ยวเข้าไป จากถนนหลักไปอีกกี่เมตรนะ
ประมาณ40-50 เมตรเนี่ยหน้าเนี่ยหรอ
50 เมตร
ตรง ที่ขอความในไม้ซักนี่ก็แม่นไปหมดนะบ้าน
เนี่ยอยู่ซ้ายมือนี่นะครับ เพราะถ้าต้องไม่เป็นอย่างนี้
ไหนนี่เป็นสวนยางเหรอ
เนี่ยมันเป็นอย่างนี้
สวนยาง
ซดคอนกรีตเลยเหรอ
กินเข้าไงตรงนั้นทาง
ถึงบ้านแล้วครับ
เนี่ยเขาพดเนี่ยถนนคนตายแวดมองนั่นกันประมาณ
หลังเนี่ยครับ เป็นบ้านพร้อมอะไรนะสวน อ่ะเมื่อกี้เราเข้ามาทางถนนที่เนี่ยถนนคอนกรีตตรงนี้นะครับ ห่างถนน สายหลักประมาณ50 เมตรนะครับ เลี้ยวเข้ามาปุ๊บก็เจอบ้าน หลังนี้นะครับป้าจึงเหรอ
ป้าจือป้าเอ้ย
ป้าเอ้ยเนาะ ไปนำทางเลย
เลาะแดนนี่เนาะ
ไปไหนก็ได้มา ขายตอนไหนก็
25
2,500,000 บาทเอกสารโฉนดกี่ใบ
สองใบ
2 ใบเนาะ
ใบหนึ่งมันจะมี2 ไร่ปลายแหมใบหนึ่งมี3 งานปลาย
ติดธนาคารอย่างก็
ติดอยู่
ติดธกส
ธกส
800,000อยู่เนาะ กี่บาท
ประมาณอยู่70,000
70,000 บาทอ๋อมันนักหน่อยเดียว
<laughs>
ต้นซักได้ของแม่อ่ะ
ฮะ
ต้นซักนี่ไผ่ปลูก
ก็อีแม่เขานี่กะ
ถ้าซื้อเป็นเอาฮื้อมดเลยเนาะต้นซักเลยเนาะ
ก็คือมดนั่นกะ
อันนี้เป็นลงอย่างนี้
ลงเก็บรถ
ลงเก็บรถ เลี้ยงอย่างเลี้ยงหมูอะ
หมู ย่างเหียหมู
ย่างแล้วกะ
ย่างแล้ว
อ๋อ ก่อนเลี้ยงหมูนะครับ
คนไปเลี้ยงปุ่น เลยแยกออกมา
ปลูกซักแซมด้วยกาแฟ
กาแฟ ซื้อมาปลูก
ซักกระจัดใหญ่ลัว
นี่ค่ะคุณในขนาด
ต้นซักกี่ต้นนี่แม่
บ่โหบ่ได้นับนี่
โอ้ <laughs> หลายเสา ถึงร้อยกว่าฮะ
น่าจะเป็นว่า
นี่ แดน
ลักมุดมีเหรอ
ลัก แต่ลักนี่มันจะเป็นลักหินเนอะลักสื่อหินนี่ แต่ตัวนี้ มาแลกก็เปิ้นบ่มีหนทางเปิ้นเหมือนกับให้ตาบอดเจ้านี่อ่ะ
อ๋อแลกก็เปิ้น
บ่มีหนทาง ขอแลกเอาละไว้นี่ฮือนี่ประมาณเม็ด แล้วก็ ค่ายหัวมาเข้าตัวนี้
แล้วไปแบ่งแยกโฉนดแล้วก็ ไปแลกตีเปิ้น
บ่แบ่งกันแต่อู้กันถ้าเปิ้นว่าบ่ฮื้อตัวนี้เฮาก็คดเข้าไปยังเก่าไปเฮา เข้าที่เก่า มันจะมีปัญหา
ปลูกลำไย ในพื้นที่ ลำไยเก็บผลผลิตได้แล้วเนาะปีนี้ออกก็ดิโอ้ออกอยู่เนาะ
อ๋อ บ่ใส่สาร
มันออกขนักนะ
ใส่สารดีแล้วถ้าใส่สารต้นสม
ใส่สารก็
มีต้นเขาหลัก
เขาลักก็ปลูกกันนักขนาดเนาะ ต้นลำไยก็แก่แล้วนะครับ
โฉนด สมมุตินี่
บ้านแกก็พร้อมสวนลำไยนะครับ อยู่นี่แต่ฮักไปทางไหนน่ะ ราคานี่ต่อรองได้อยู่ก้านี่
ได้
ขายแล้วไปอยู่ไหนอ่ะ
อยู่แต่ป่
อ๋อ
ออยู่หิมถนนหั่น
มีบ้านตีนะ
เออ
โอ้เต็มต้นซักมันหนักดีว่า
อยู่คนเดียว
ต้นสักใหญ่ๆเลยนะครับเนี่ยรอบคือที่ดินเลย ในที่ดินนี่มีนอกจากลำไยมีต้นอย่างหรอ
มีต้นซัก มีไอ้หยัง ส้มโอ
ต้นส้มโอ
เออ ส้มโอเนาะ
โอ้ปลูกข้าวซักไว้รอบติดดินเลยเหรอ
หลอกนี่
ปลูกมากี่ปีแล้วนี่
วาย อันนี้มาซื้อต่อมือมันย่ะ
อ๋อซื้อตอมันกะ
เอออันนี้เป็น
ซื้อตอเมินแล้วกะ
เมื่อแล้ว เจ้าเป็นปลูกได้เป็น ก็เก้านี่นะเป็นหลายสิบปีละ
แนวอยู่ก็ไม่เนี่ย
เนี่ยแดนเนี่ย
อ๋อแดนนี่รั้วนี่นะครับ
เออ เพราะคนนั่นคนปลูกก่อนแล้วคนก็ เอาติดแดน
ครับ
แต่เจ้านี่เป็นเจ้าหมูนี่
ส้มโอผลใหญ่ๆส้มโอพันธุ์อะไรเนี่ย
มันเป็นต้องหวานจะเลี่ยมไปตะปุ้
ป้าส้มโอพันธุ์อย่างนี้
พันมันยังบ่ฮู้
<laughs> เคยได้กินหอกก็ดี
ได้กิน
หวานก็
หวาน
มาสู้กันนะเด่นนะ
มันนั่น เฮาลังเตือเฮาบ่ได้พ่นควันนี่มัน
พาไปชมแนวรอบแดน โฉนดอยู่ที่ป้าเหรอ
โฉนดของอันเนี่ยมาตั้งเพจอยู่เนี่ย แล้วตัวนั่นเนี่ยไปอยู่ธกส
เออมันเจ๊สำเนาโฉนดอยู่ที่บ้านนี่อยู่
อ๋อสำเนามี แต่มันไม่ได้ค้นเตียนะกะเดี๋ยวก่อนจะค้นพอ มันมีอยู่ ตัวนั่นก็
อ๋อตั้งไหนจะกิ้วๆหน่อยเนาะ ข้างในจะแคบๆหน่อยนะครับ
จะพาเฟ่
มันจะแหลมๆเลยตั้งไหนน่ะ
จ้ะ เนี่ยนี่แดนตึก
แล้วสับปะรดนี่ของไผ
ฮะ
สับปะรดนี่ของไผ
ของหันเจ้า
เปิ้นมาขายด้วยกะ
เจ้ากรุงเทพปุ่น
โอ้โห มาขายแล้วกะ
เนี่ย ตึกหัวรับ
อ๋อ
หัวนี้
มันจะแหลมๆมันหัวนี้เนาะ
เขาจะมาแนวนี้ ว่านี่ปุ่น
คือสรุปแปลงนี้แกจะปลูกต้นสักไว้ล้อมรอบที่ดินเลยนะครับ
หัวคือกัน รักอันหัว มันแตกมันนี่ก่อน
ลำไยนี่ปลูกคนเดียวนะ
หมูนี่มาปลูกคนเดียวอยู่แต่หมูใหญ่ๆนั่นเปิดปลูกไว้คือหมดอ่ะ
แต่ต้นสักนี่รอบพื้นที่นะเนาะต้นจะใหญ่จะใหญ่เหรอ
ว่าหลานมาถามซื้อแล้วเป็นอบตอยู่หงาว
ถามซื้อกับต้นสัก
เขาถามซื้อ
ซื้อติดดินนี่
ซื้อก็กล้าก็ซัก
อ๋อแล้วมาขาย
ก็ว่าก็ใจว่าจะขายอยู่อีกอะเล่าพอดีว่าถ้ามี
โอ้ไปตัดไปยังได้ขายตึ้งติดดินนะกะ
ถ้าพอดีว่าเปิ่นมาซื้อตีดินก็จะขายพร้อมตีดินเหียอีกอะ
ห่างตัดแต่เด้อเดี๋ยวรอก่อน
<laughs>
<laughs>
เนี่ยแดนอ่ะ
ที่ก็เป็นเนินนะครับเนี่ย
ที่รักแดน
บรรยากาศดีครับ ต้นสักล้อมรอบโอ้ หลายเกือบ100ต้นเลยต้นสักเนี่ย ต้นสักเกือบ100ต้น ต้นใหญ่ๆนั่นเหรอ
เป็นยังไงเนาะอันนี้หมอนะ ต้นนั้นของสามต้นนะ
ต้นใหญ่ทั้งนั้นเลยครับต้นสัก ลักษณะเป็นเนินครับด้านหลังนี้เป็นสวนลำไยนะครับ ลำไยก็ออกผลผลิตให้แล้วนะครับ ตอนนี้เจ้าของพาเดินชมสวนที่บ้านนะครับ อันนี้บ้านเหรอเนี่ย
บ้านดงมหาวัน ใหม่มหาวัน
ชื่อบ้านบ้านใหม่มหาวัน
ใหม่มหาวัน
ไปดูสวนตัวบ้าน อันนี้เรียกอย่างเป็ด
เนื้อเป็ด
เป็ดเทศกะ
เป็ดเทศ
เจ้าของเลี้ยงเป็ดไว้ กี่ตัวเลย
เข้าตัว10 ตัวที่แหละมี15 16 ตัว เอาคือเขาไปเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
เหลือนี่กี่ตัว
เก้าตัว
เข้าตัวอ๋อ
พอแล้ว มันจะมาเลี้ยงนี่ละมันเป็นราคา
<laughs> จะมาเลี้ยงแล้วเนาะ มีราคากะ
มีราคา
กิโลตัวไหนเป็น
โล50 60 60
เข้าหน้าบ้านด้วย นี่คือบรรยากาศด้านหลังจะเป็นสวน ลำไยนะครับ ให้ถ่ายรูปแล้วกะ
มันนู่นนะ
พื้นที่ก็สวยนะครับล้อมรอบด้วยต้นสักนะครับเอกสารสิทธิ์โฉนด3ใบ2ใบนะครับ ประมาณ3ไร่นะครับ อยู่บ้านใหม่นาวาบ้านใหม่มหาวันนะครับ ตำบลดงมหาวันอำเภอเวียงเชียงรุ้งจังหวัดเชียงรายครับห่างจากสนามบินประมาณ30 กิโลเมตรนะครับ
ต่อมันลงมันตกทำไม
แถมบ้านให้1หลังนะครับ บ้านนี้เป็นบ้านปูนชั้นเดียวนะครับ
บ้านเขาตกแต่งมาใหม่เทฟุตบาทใหม่ อันนี้ไม่ได้เทฟุตบาทเนาะ
ไอ้อย่างนี้บัดบัวบะแปบะแปบ บาบะ บะสุกกากะลังนี่นี่ น้อยไปจูบไปจูบอยู่นะ
ใครนักเอาผมเล่นใครนักมาปีนี้เนาะ
นักจะน้อย มันหน่อย พออันนั่นคนเอ้ย
เดี๋ยวเราไปดูในส่วนตัวบ้านกันนะครับเป็นยังไงนะครับ
ตั้งใดนี่นะบ่มันจะเรียกกู
นี่คือส่วนตัวบ้านครับ บ้านก็จะเป็น ฐานก็เป็นปูนนะครับด้านล่างเป็นไม้นะครับ ก็สวยอยู่นะครับพื้นที่แปลงนี้นะครับ จุดเด่นคือต้นสักครับล้อมรอบเลยใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ แล้วก็พื้นที่ก็เป็นที่เนินนะครับมีสวนให้นะครับเก็บผลผลิตได้เลยนะครับ ไม่ไกลจากตัวเมืองเชียงรายนะครับ ห่างจากตัวเมืองเชียงรุ้งประมาณสัก ไม่ถึง5 กิโลเมตรนะครับ ห่างถนน1173ประมาณ4 กิโลเมตรนะครับ เรามาสู่ดูส่วนของตัวบ้านกันนะครับ นี่คือส่วนของตัวบ้าน บ้านก็คือเป็นบ้านสวนปกติธรรมดานะครับ
นี่เนาะ ไม่ยัง
นี่หลวงนะ
บ้านในกี่ห้องนอนนี่
เฮ้ยขอได้ก่อนนี่ สองห้องนอนมันยังน่ะ
กิ่งมะลินี่
เออ กูตักมากำลังตรงมาให้อย่างนั้น
กิ่งมันตัดได้อยู่อย่างเนาะ
ได้ก่ะ สองห้องนอน
อันนี้ห้องอย่างห้องเก็บของ
เก็บของห้องเข้าอย่างนี้เอาเข้าเอาปุ๋ยอย่างไว้
เอาเข้าอะไรไว้ตรงนี้นะ2,500,000 บาทนะครับต่อรองกับเจ้าของโดยตรงเลยนะครับ เอกสารสิทธิ์โฉนดนะครับ
อ๋อปีเอาอะ
เดี๋ยวไปดูในส่วนของตัวบ้านกัน เออเนี่ยแม่
เปิดอะ เอาไปเปิดอะ
แม่นี่นี่อ๋อ โอ้มือตึ้งมือตื้อเลย
มันเปิดไฟอ่ะ
บ้าน
ไปแปะบ้านไหน เปิดเขาไปอยู่
ก็ต้องปรับปรุงนิดนึงนะครับ พื้นเป็น พื้นปูนนะอันนี้ไม่ใช่ไอ้กระเบื้องครับ เป็นอย่างนี้เนี่ย
ข้ามไอ้ เสียข้ามัน
ไม้ต้นไม้อย่างหนาอยู่ไม้ดีอยู่เลย
ไ
ไม้หนาอยู่ครับเนี่ย สองห้องนอนนะครับ
นี่ไม่ดู
ไม่ดูนะ รีเวทก็ได้เนาะติดบุญเหี่ย
ติดนี่กะใส่กับฟ้า
ใช้ฝ้าเนี่ยบ้านดีอยู่
ก็ได้
อันนี้ห้องนอน
อยู่คนเดียว
โอ้บ้านนี้ทำบ้านนี้ปลูกยังไม่เสร็จดีนะครับ ไป สนใจไปนี้ทักมานะครับ 0873438755 0882590477 เชียงรายขายที่ดินนะครับ
น้องมันจะ
ลง เตียงครับ